สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป สำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้องทักทายพี่น้องทั่วโลกเด้อทักทาย เอฟ ซี ของยายบนสุขสุขคนสุมุมสุแก่นะคะอยู่ ต่างแดนต่างประเทศสุขสุขคนพี่น้อง ยายบนมาหอดนะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้กินข้าวอยู่บ้านก็เลย มาหอดหน้าหอดหยังแล้วก็เลยสิกินข้าวซะก่อนพี่น้องกินข้าวแล้วจังสิลงไปเฮ็ดงาน อืม ลงไปเฮ็ดงานจากข้าว โอ้ย ฮ้อน โอ้ยนอกกล้องก็ได้จะมันบืบบืบบาบาบ เออมื้อนี้มีลมน้อยๆอยู่เด้พี่น้องยามมื้อเช้ามีลมน้อยๆอยู่ ยายบนสิปั่นกินข้าวซะก่อนยังสิลงไปเฮ็ดงานดอกพี่น้อง อีกยังกินข้าวว่าตียามมื้อเช้าบื้อเบิ่งแนวกินยายบนดูพุ่น ปลาแดกบองปุกหนึงแล้วก็ปลาทูทอดตัวหนึงพี่น้อง กับอันกระถินแก่ กับเม็ดกระถินนี่แหละ กินแล้วก็สิเริ่มก็ดำหน้าไปไปดำบนนั่นใบหมู่บ้านนี่แหละ ก็เลยทักทายกับพี่น้องสักก่อนคุยกันจะข้าวหนึ่งเนาะก่อนจะก็ลงเย็นงานเหตุการณ์ โอ้ยลมมาเย็นๆจากหน่อยในเถอะ เมื่อคืนฝนตกอยู่พี่น้องฝนตกลิ้น กินคือเก่าล่ะ ใช่แน่พ่อบไดิหดอัน ข้าวโพด เขาก็ไปเด็กบองกับปลาทูตัวนี่พี่น้อง กินพ่อบ่ตาย กินพ่อบ่มีพ่อบ่เมื่อยพ่อมีแห้งเฮ็ดงาน น้ำเว้นก็จังตำบักหุ่ง เสียงเครื่องบิน เสียงนก โอ้ยมาหน้า มันจะเสียงเครื่องบินกับเสียงนกเสียงเขียด ปลาทูตัวละสิบห้าบาทพี่น้อง เพียงละสามสิบบาท เปลี่ยนแน่กิน อาหารทะเลแน่หนูว่านี่ พอแล้วซื้อ ซื้อปลาหมึก ปลาหมึกกว่าโลนึง ไปตลาดตะลี่กับไปยากแล้วพี่น้องเดี๋ยวเนี่ย คนติดโควิดหลาย แถวบ้านแถวอำเภอยายบนติดหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเคอร์ฟิว หมู่บ้านที่เขาเจ้าติดเขาเจ้าที่ ล็อกดาวน์ไปค้นเขาค้นออก ว่ามันปีที่แล้ว หนักปีนี้แห้งหนักก็เก่าอีกเลยพี่น้อง แล้วบนไปอยากกินอีหยังหลายแล้วเนี่ย เฮ็ดงานเหตุการณ์กับเมื่อยเพื่อแห้งแล้วไปถึงบ้านมากินข้าวแลงจังมือ อาบน้ำกินนมนอนเลย เมื่อยหลาย กับหมู่กับพวกกับบ่ได้คุย กับฝรั่งฝรั่งกับบ่ได้แชทหลายมือเลยเด้พี่น้อง บ่ได้จงขอความมากอ่ะ บ่ได้เปิดด้านให้เขาเลยแล้ว นอกจากสิโทรมา โทรมาได้เว้านำอยู่ เอาตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้พี่น้องเลย กระถินเป็นจะกินกับตำหุ่งคือหยังเนี่ยพี่น้องเจ็บมาสดๆ ต้นขางทางหลายหลาย มื้อนี้ญาติไปนั่งซานน่ะไปหาเห็ด ไปเก็บเห็ดยูค่า เห็ดขมยูค่าแม่พี่น้องเห็ดผึ่งขมยูค่าแม่ อืม ฝนตกมาหา ขายพันธุ์ปลาหรอก ปลานิ่นปลาดุกปลาตะเพียน อยู่ในสั่ง ปลาลูกคอกหมูหนึ่งยุบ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 อยู่ ลูกคอกคือหยังค่ะ ลูกปลาเนี่ยพี่น้อง ลูกปลาคอ พอแล้ววานแหได้ เนี่ยโตงามๆแล้วเลี้ยวมาปล่อยไปประมาณจากโลสองโลเนี่ย ฝนตกมามันกับไข่ ออกลูกออกเต้ายุบยุบอยู่ นี่สั่ง เขากับปลาทูกับเสียบอยู่หรอกพี่น้อง กินพ่อก็ตายกินพ่อมีแห้งงาน สวยมากจังเลยนะข้างๆกันเนี่ยเขาเจ้ากับพักกันมาตัดหญ้า ตัดเขาตัดทั้งเขาทั้งหญ้าเลยพี่น้องตัดออกให้มันปรุงไหมหญ้ามันหลายเสียงเครื่องสนั่นหวั่นไหวอยู่ แล้วบนมาอยู่ตะหน้านี่ เข้าเดือนเดือนนี้จะเป็นเดือนที่สองเลยพี่น้องเนาะ ใส่ชีวิตอยู่กับหน้า เดือนนี้เป็นเดือนที่สองเลยดิ ดูหน้ามันก็ดีอย่างหนึ่งเลยพี่น้องมันดีแบบว่ามันเงียบมัน อยู่กับธรรมชาติ เห็นทงหน้าเห็นทงเห็นต้นเขา เขียวชอุ่มเดี๋ยวไปทางไหนก็ เขียวไปสุดลูกหูลูกตา เห็นเสียงนกเห็นเสียงเขียด มันก็ธรรมชาติ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับผู้ใด ขันอยู่ในบ้านน่ะจักเป็นหยังถามข้าวถาม หยังกันโสกันยี่มาโลกโจกเตียกจะว่าเขามาขายประกาศขายของแน่จะว่า โอ้ยเจอหยังเป็นหยัง นี่บ่นว่ามาอยู่จังสิมัน สงบมันมีสมาธิดีพี่น้อง งานเขาก็เฮ็ดของเขาไปเมื่อยเขาก็เศร้า ฝนเร่งๆสิได้ไปจัดการแขวสั่งทั้งนั้น ปลูกข้าวโพด ปลูกบักแตง ข้าวโพดทั้งนี้ยายบนปลูกไว้ก็เกิดบ่แล้วเด้พี่น้อง เจ้าหน้าก็เขียวงามแล้ว เอาปุ๋ยหยอดให้มัน กินข้าวคุยไปเนาะได้ ได้สาระแน่ มีสาระแน่บ่มีสาระแน่ช่วงนี้บ่มีสาระอีหยังหรอกพี่น้องเอ้ย จักสิเอาอันใดมาเว้า เอาเรื่องฝอมาเว้า ก็มีคนมาว่าให้ มีคนด่ามามา อืมขอเว้าน้อยหนึ่งเนาะ ก็ว่ายายบนนี่ สิดิ้นรนไปหยัง สิไปหาฝอภูเก็ต ต้องเสียเงินตรวจโรคสิเสียเงินค่าเคียงค่ารถค่าล่า ดิ้นรนไปหาเขา ถ้าเขาออกค่าใช้จ่ายให้ก็ว่าไปอย่าง อยู่ซื่อๆดีกว่าบ่เขาว่า ถ้าเขาออกให้ก็ดีถ้าเขาบ่ออกให้บ่ต้องไป อย่ามิอย่าเว้าอย่าเว้า อิหยังก็แล้วว่าอัน อย่ามีแต่น้ำให้มันมีเนื้อแน่ถ้ามันบ่จริงก็อย่ามาเว้า ถ้ามีแต่น้ำลายอย่ามาพ่นอย่ามาเว้า เศร้าเว้าซะ คนที่เขาเป็นเมียฝรั่งนำกันเขารู้ดีเขาเบิ่งออก ก็บ่รู้ว่าแล้วหมายความว่าไหนคือกัน ในคอมเมนต์นั่นเนาะ คนที่อยากให้เว้า คนที่ติดตามความคืบหน้า ว่าเฮาเดินสายฝอไปฮอดไส เป็นตาได้บ่เนี่ยเขาก็มาเว้ามาก็อัปเดตสู่กันฟังว่ามันเป็นอย่างนั้นจังซี่ เจ้าผู้เขาเจ้าบ่มาเขาเจ้าก็บ่อยากให้เว้าพี่พี่น้อง คนเฮามันก็น่าน่าจิตตังเนาะ เฮาก็จักสิเอา ความคิดความอ่านนั่นของไผมาเป็น ตัวตัดสินตัวคัดกรองว่าอันใดมันถูกอันใดบ่ถูก มันก็เลยอยู่ที่โตของเฮาเองอะล่ะ เพราะเฮารู้ดีว่าเฮากำลังเฮ็ดหยังอยู่ คนดูถูกก็หลายคนเข้าใจก็มีพี่น้อง บางคนก็ดูถูกยายบนมากครับ เจ้าน่ะมัน ผสมฝรั่งดอก ฝรั่งที่มาเอาเจ้ามีแต่พญายบิวเท่าละ คันบ่มีพญายบิวมาเอาไผสิมาเอาเจ้า นอกจากฝรั่งที่ บ่มีลูกบ่มีเมียบ่มีหัวนอนปลายตีนหอบกระเป๋าแต่เสียผ้ามาหา ผู้หญิงไทยดูแล หวังผักฝากผีฝากไข่ตาย คือพญายบิวนี่ คันมันพญายบิวก็มีผู้เอาเจ้าดอกอันนี้ก็ว่ามาพี่น้อง เขาหามความคิดเพิ่นบ่ได้ดอก มีเรื่องว่าเขาก็เว้าเขาอยากเว้าเขาก็เว้าคนอยากฟังก็มีคนบ่ อยากฟังก็บ่ต้องฟังสินะพี่น้อง ตั้งแต่ยายบนมาของใดเนาะ ถือใจผู้หนึ่งกับบ่ถือใจผู้หนึ่งสินะ กินกับพี่น้องบัดนี้ ยายบนก็มาเว้าอันนั้นอันนี้สู้ฟังไปกันละจม บางคนก็ว่ายายอย่าไปเว้าแต่เรื่องคอมเมนต์หลาย เพิ่นสิเม่นมาในกระช่างมันทออย่าไปตอบโต้ก็บ่ได้ตอบโต้ดอกพี่น้องก็มาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ ก็บ่ได้ไปเม่นด่าเพิ่นดอก เพิ่นวางใดมาก็อ่านอยู่ อ่านแล้วก็เว้าสู่พี่น้องรับฟังนี่ล่ะก็บ่ได้ไปเถียงเพิ่นขึ้นดอก แต่ว่าถึงเฮาสิเถียงมันก็มีสิทธิ์ของเฮาล่ะเพราะว่ามันเป็นช่องของเฮามันเป็นความ คิดความรู้สึกของเฮาว่าเฮาเอออยากคิดแบบนี้เจ้าบ่อยากคิดแบบนี้มันก็ตอบโต้ได้อยู่แต่ว่าโยนยายบนก็บ่ไป บ่ไปเลือกที่จะไปตอบโต้ต่อปากต่อคำดอกว่า บางคนก็ว่ายายเจ้าอย่าไปเอาแต่คอมเมนต์มาเว้าหลาย เบื่อ โอ้ยนานาจิตตังว่าตัวพันแม่ มันถือใจทุกคนก็เป็นไปบ่ได้คือว่าล่ะพี่น้อง เครื่องที่ตำมะฮุงหมอเว้น นี่บนนี้มะมุมตำมะฮุงดอกพี่น้อง จัดใส่กระตาไว้ดีๆก่อนเพราะว่าหยัง อีกาหมามาลุย เอาไว้ตำๆบ่ได้ ขนาดเอาไว้หอยไว้ถึงคือเนี่ยพี่น้องเนาะมันมีแค่เนาะมันก็โยงโตมันขึ้นถึง มันกัดลากลงมาเบิด ถุงพลาสติกสติกอันใดเป็นขยะม้วน ยามมื้อแลงมากยายบนขึ้นมากับยามมื้อเช้ามันสิมียามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าเฮาลงไปเฮ็ดงานค่ำๆขึ้นมาต้องมาหาเจ็บหาเมียน ถุงพลาสติกยายเต็มเลยนี่ยายบนก็เลยบ่อยากใส่เลยถุงพลาสติกเด่น เอาแล้วแล้วพี่น้องกินข้าวกินหยังเรียบร้อยแล้วยายบนสิเตรียมตัวลงไปดำนากันมานี่ลกหญ้าไปแล้วเนาะอืมมาคุยเรื่อง นู่นนี่นั่นสารพัด ความเบาความจาปัญหาบ้านเมืองปัญหาโลกแตกปัญหาเจ้าของน้ำ <laughs> จะได้ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่เพิ่นเข้าใจผู้ที่เพิ่นอีตนผู้ที่เพิ่น เบิ่งชีวิตของยายบนมาตั้งแต่เฮ็ดช่องเท่าปานนี้เนาะสิเข้าสองปีสามปี ก็ยังอยู่จังสี่คือเก่าล่ะยังลำบากคือเก่าล่ะ แต่ว่าบุญวาสนาแนวใดดอกเออก็สิอยู่พ่อปานนี้ก็ให้มันรู้ไปเนาะเออกรรมมันบ่เบจักเทียก็ให้มันรู้ไปซะพี่น้องอืมผู้ลงก้นก็ว่ายายบนนั่นเกิดวันนี้ปีนี้เดือนนี้น่ะมันเป็นอันกรรมเก่าได้ย้ายสู่สู่ไปเออกะก็สู่ไปจังซี่ล่ะอันเบิดกรรมยามใดก็สิแม่นเบิดลมหายใจก็บ่จัก เอาจะได้ก็สู้พี่น้องชีวิตยังบ่สิ้นกระดินกันไปในเมื่อหัวใจยังเต้นอยู่แล้วก็ต้องทำมาหากินเขาก็ต้องดิ้นรน เพื่อสักวันหนึ่งมันอาจจะดีขึ้นอย่างสี่นะบ่ดีขึ้นกับเบิดลมหายใจเมื่อใดกับเบิดเว้นเบิดกรรมแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนั่นละสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง